เนี่ยมันต้องเอา
เดี๋ยวเรามาดู วันนี้จะมาดูตรงนี้ อ้อ เข้าหลังสวน นี่รังนี้ มีสองรังนะ ดูรังนี้ก่อน ก็เดี๋ยวจะดูว่าละมีน้ำไหมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราดูตรงนี้ อืม อ๋อเอาเฮ้ยตะโล
มี มันไม่ค่อยอุ้มเท่าไหร่แต่เอาไว้เอาเถอะเนาะ
เอาก็แล้วแต่พี่เล่แล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวคนอื่นเขาเอา
นั่นมาดู ดูอีกรังตรงนี้เออ นี่อีกรังหนึ่งอยู่นี่ นะอยู่ใกล้ๆกัน ปึ๊บ นี่รังหนึ่งอยู่นี่ มองข้างบน ไม่รู้ไม่รู้เห็นไหมเนาะอยู่นู่น มันอยู่นู่น อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวเราพอละ ไปเอารังนู้นก่อน โอเคนะครับแค่นี้แหละ โอ้ยเนี่ย เข้าป่าไผ่เรามาเข้าป่าไผ่กันแล้วเนี่ย อืม โอเคนะครับผม ฮะไปละ โอเคนะเอออุ้ย มีไหมโอ้มันมันจะล้างนี่นะนะ
อ่อนเยอะ
อืม
จะล้างแล้วมั้งเนี่ย
โอเคฮะกันตามนี้กันไปโอเคกัน
ช้าไปเห็นไวกว่านี้